ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำพระเจ้าที่จะได้มีโอกาสได้ดูด้วยกันในเช้านี้ขอทุกสิ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้ได้นำเราแล้วก็ให้พระคำของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตของเราพระองค์จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องที่รักในเช้านี้ข้าพเจ้าจะแบ่งปันใน1เธสะโลนิกาบท5ข้อ11ข้อเดียวนะคะบอกว่า เหตุฉะนั้นจงหนุนใจกันและกันจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงก่อกันขึ้น ตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเหตุฉะนั้นจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงก่อกันขึ้นตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นะนะคะอยู่ใน1เธสะโลนิกาบทที่5ข้อ11นะคะพี่น้องที่รักข้าพเจ้าจะแบ่งปันถึงหัวข้อเรื่องข้อคิดให้กำลังใจตัวเองและผู้อื่นนะคะพี่น้องที่รักบางคนเนี่ยอาจจะ ให้กำลังใจคนอื่นได้ดี แต่บางทีก็ไม่ค่อยให้กำลังใจตัวเอง นะคะแต่การให้กำลังใจคนอื่นได้ดีไม่ค่อยให้กำลังใจตัวเองเนี่ย มันจะอยู่ได้ไม่นาน มันเหมือนกับเราไม่สามารถให้สิ่งที่เราไม่มีกับคนอื่น แต่เราให้ด้วยความฝืนหรือเราให้ด้วยแค่ทฤษฎี แต่ กำลังใจที่ดีต้องมาจากตัวเราที่เราเองก็ได้รับกำลังใจจากพระเจ้านะคะและสามารถที่จะเป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นได้ดีด้วยนะคะพี่น้องที่รักเรามาดูข้อคิดเขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยต้องการกันและกัน นะในพระกายของพระคริสต์ใช่แน่นอนใช่ไหมความสัมพันธ์แบบคริสเตียนไม่ใช่เป็นแค่เพียงการอธิษฐานแล้วก็การใช้เวลาด้วยกันเท่านั้นพี่น้องแต่เป็นการให้กำลังใจกันเป็นการเสริมสร้างกันในชีวิตของแต่ละคนที่เรา อยู่ด้วยกันนะคะเราสามัคคีทำด้วยกันบ่อยๆเรามีโอกาส สัมพันธ์กันอาจจะ คอนแทคกันบางคนเนี่ย คอนแทคแบบข้ามประเทศเลยนะคะ อย่างอาจารย์หน่อยพันธิตาเนี่ยก็ดูแลพี่น้องนะในต่างประเทศนะก็เราต้องอธิษฐานเผื่อ พี่น้องของเราหรือว่าผู้นำของเราที่ทำงานแบบ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปช่วยอ่ะพี่น้องแต่ถ้าเราอธิษฐานเผื่อให้การงานเขาเกิดผลทวีคูณนะคะให้สุขภาพเขาแข็งแรงโดยเฉพาะอาจารย์นิมิตที่เป็นสามีเนาะก็เจ็บป่วยก็ขอพระเจ้าให้เขาแข็งแรงอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำด้วยกันทุกวันได้พี่น้องรักบางที มีคนมากมายที่เราอยากอธิษฐานเผื่อเป็นร้อยคนเลยพี่น้องแต่เราก็แบ่งช่วงนะในชั่วโมงตอนเช้าเราอธิษฐานเผื่อคนนี้นะชั่วโมงตอนกลางวันเราอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เรื่องนี้ตอนหัวค่ำก่อนนอนเราจะอธิษฐานเผื่อคนนี้คนนี้พี่น้องที่รักนะทั้งวันเราสามารถอธิษฐานได้นะคะนั้นนี่คือการให้กำลังใจกัน มีใครที่เรารู้จักนะ และก็เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการกำลังใจหรือเปล่า พี่น้องที่รักนะเราควรใช้โอกาสนั้นในการให้กำลังใจให้เราแบ่งปันความคิดหรือพระวจนะพระเจ้าให้กับเขานะพระคัมภีร์จึงบอกว่าให้เราหนุนใจกันและกันและก็ต่างคนต่างก่อกันขึ้นตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่ใช่ไหมคะพี่น้องที่รักเรามาดูด้วยกันประการแรกวิธีการให้กำลังใจนะคะนะหรือข้อคิดนะคะสิ่งแรกก็คือพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง พี่น้องที่รักทำไมสิ่งนี้จะทำให้เรามีกำลังใจและก็เสริมสร้างกัน เพราะว่าหลายครั้งเมื่อเราเจอความยากลำบาก นะ พระเจ้ายังรักเราอยู่ไหมพระเจ้า ยังยิ่งใหญ่ไหมนะพระเจ้ายังทรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเมื่อชีวิตของเราไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเมื่อชีวิตของเราแย่ลงหรือว่าชีวิตของเรา เรารู้สึกเราล้มเหลวหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องรักนะเราจะต้องหนุนใจกันว่าพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระเจ้ารักเราอย่างไรพระเจ้าก็รักเราอย่างนั้นนะพี่น้องรักการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันอาจจะยากอะไรๆก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะแต่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพระเจ้าไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน นะพระเจ้าทรงดีใช่ไหมคะนะดีสมบูรณ์แบบแต่มนุษย์ต้องเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่บอกโอ้พระเจ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงเราเราก็เลยไม่เปลี่ยนแปลงพี่น้องรักเราไม่สมบูรณ์เราเป็นคนบาปเราต้องเปลี่ยนแปลงแต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจนทำให้ชีวิตเราหมดกำลังใจแต่ถ้าเราจะรักษาจิตใจที่มีกำลังและมีความสุขนะคะพี่น้องรักเราต้องมองดูที่พระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ไหมตอนนี้นะเรากำลังเผชิญปัญหากับความกังวล ของชีวิตที่ไม่แน่ไม่นอน อยู่ใช่ไหมพี่น้องรักชีวิตที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างทั้งสุขภาพร่างกายแต่ก่อนสุขภาพเราแข็งแรงกว่านี้ตอนนี้เรารู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และบางครั้งก็เปลี่ยนแปลงไปโอ้ในคาดเดาไม่ได้เลยว่าโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆใช่ไหมคะนั้นโลกก็เปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่างเรามองดูแล้วโอ้เราเริ่มรู้สึกว่าหมดกำลังใจที่จะอยู่ในโลกนี้นี่นะที่รักคะแต่ให้มองดูที่พระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงผู้คนแล้วก็สถานที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่เราสามารถอุ่นใจได้เพราะเรารู้ว่าเราไม่โดดเดี่ยวพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเราในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง นะโดยที่พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงและความรักของพระองค์ก็มั่นคงกับเราเสมอนะพระเจ้าจึงสั่งว่าจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านอยู่ใน1 เปโตรบทที่5ข้อที่7นั่นคือสิ่งแรกนะเราให้กำลังใจกันโดย บอกว่าพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะประการที่สองคือโลกนี้ คาดหวังให้เรา perfect แต่พระเจ้าสามารถยอมรับเราได้อย่างที่เราเป็น พี่น้องโลกนี้คาดหวังว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบคุณต้องดีอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบบางครั้งเครียด นะแล้วบางทีทำให้เราหมดกำลังใจเพราะเราไปคาดหวังคนก็คาดหวังว่าเรา perfect พอเราไม่ perfect เราก็รู้สึกล้มเหลวนะแล้วก็เราเองก็ไปคาดหวังให้คนอื่นเขา perfect พี่น้องที่รักวันนี้ให้เรามองมุมที่รู้ว่าโลกอาจจะคาดหวังแบบนั้นแต่พระเจ้าไม่ได้คาดหวังกับเราอย่างนั้นพี่น้องรักแล้วพระเจ้าคาดหวังกับเราอย่างไงพี่น้องรักคะนะนั้น เราควรจะคิดแล้วก็ ทำอย่างที่พระเจ้าคาดหวัง ถ้าเราคิดหรือทำอย่างโลกคาดหวัง นะเราจะเหมือนแบกโลกไว้บนบ่าแล้วก็รู้สึกหนักอึ้งจนชีวิตทนไม่ไหว นี่คือความ perfect ที่มันผิดเพี้ยน นะและเราไม่จำเป็นต้องแสวงหาความ perfect แบบนั้นนะพระเจ้าได้จัดเตรียมหนทาง ให้กับเราพระองค์ไม่ได้ทรงจัดเตรียม ที่แบบว่าเราต้อง perfect ตามแบบของเรา นะแต่พระเจ้าได้จัดเตรียมแบบพระเยซูไว้ให้เรา และโดยทางพระเยซู พระองค์ทรงสมบูรณ์แบบเราจะสมบูรณ์แบบได้เพราะพระเยซูทำในชีวิตของเราตอนนี้พระเยซูไถ่บาปเรา นะความบาปของเราเนี่ยได้ถูกนำเอาออกไปนะโดยความ perfect ของพระเยซูใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ ให้จำไว้ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในการทรงสร้างใหม่ นะสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่ในการเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเรากำลังอยู่ในชีวิตที่ทรงสร้างใหม่โดยพระคุณของพระเจ้า นะพระคุณพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับเราใช่ไหมฮะนะในฟิลิปปีบท 1 ข้อ 6บอกข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันพระเยซูคริสต์ นะนี่คือสิ่งที่สองเราหนุนใจกันว่า โลกนี้อาจจะต้องการให้เรา perfect แต่พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้นพระเจ้าปรารถนาให้เรา เดินอยู่ในพระเยซูคริสต์ประการที่สามพระเจ้าทรงทำงานผ่านทุกการทดลองแม้ว่ามันจะหนักหนา พี่น้องรักทุกครั้งที่เราเจอการทดลองที่หนักหนาขอให้เรามีกำลังใจขึ้นมาว่าพระเจ้ากำลังทำงานผ่านทุกการทดลองที่เราเผชิญอยู่นี้เราทุกคนต่างมีวันที่สุขและก็ทุกข์ มีช่วงเวลาที่หวานและก็ขมมีฤดูกาลที่ผ่านไปแบบง่ายๆสบายๆกับความยากเย็นเข็ญใจไม่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะใหญ่หรือเล็กเราต่างก็พบกับการทดลองซึ่งมักจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยและเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจใช่ไหมฮะในช่วงเวลา ที่โลกกำลังเจอความสับสนวุ่นวายเนี่ยพี่น้องที่รักอาจจะทำให้เราค้นพบว่าเราพึ่งพากำลังตัวเองไม่ใช่พระเจ้า วันนี้ไม่สายถ้าพี่น้องพบว่าทำไมเราเหนื่อย นะทำไมเราเครียดทำไมเราเพลียก็เพราะเราพึ่งพากำลังของตัวเองเราไม่ได้พึ่งพระเจ้าเลย นะพี่น้องไม่สายเกินไปที่จะปรับโฟกัสใหม่ ให้สายตาของเรามาจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า และภาคเพียรพยายามที่จะ มีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อรับกำลังจากพระเจ้าให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงทำให้เราเกิดผล นะเสมอในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาทุกข์หรือสุขคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขพระคัมภีร์บอกนะคะยากอบบทที่1ข้อ12นะบอกว่าคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อปรากฏว่าอะไรคะผู้นั้นทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่ คนทั้งหลายที่รักพระองค์ นะประการที่สี่นะประการที่สี่การให้กำลังใจกันและกันคือหลายสิ่ง อาจจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดแต่พระเจ้ายังทรงควบคุมอยู่ สิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกดีมากเลยยามที่สถานการณ์เราคุมไม่ได้วันนี้ปั่นป่วนมากชีวิตเจอโน่นเจอนี่คนนี้เกิดอุบัติเหตุคนนี้ป่วยคนนั้นครอบครัวเราวุ่นวายไปหมดวันนี้พี่น้องล่ะคะหลายสิ่งอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด นะคะเงินที่คิดว่าจะได้วันนี้ก็ไม่ได้ลูกค้านี่บอกจะเอาเงินมาให้ก็ยังไม่มาพี่น้องล่ะแต่พระเจ้ายังควบคุมทุกสิ่งอยู่ บัลลังก์ของมนุษย์บางที เหมือนกษัตริย์อุสยาใช่ไหมที่อิสยาเห็นใช่ไหม กษัตริย์สูญเสีย สิ้นพระชนม์ไป แต่พระเจ้าเปิดตาใจ อิสยาให้เห็น บัลลังก์พระเจ้ายังนั่งอยู่พระเจ้ายังนั่งอยู่บนบัลลังก์พี่น้องรักวันนี้พระเจ้ายังควบคุมเหตุการณ์อยู่ต่อให้แผ่นดินไหวต่อให้มีสึนามิต่อให้ไฟไหม้ต่อให้ภาวะฝุ่นควันเต็มเมืองเราไปหมดนะคะ โควิดระบาดจะระบาดรอบไหนหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องรักพระเจ้ายังควบคุม และพระเจ้าก็อยู่เหนือชีวิตของเราและอาจจะวางแผนหลายอย่างวาดฝันไปใหญ่หลายอย่างอธิษฐานฝากสิ่งนั้นไว้กับพระเจ้าสิคะ นะ เรารู้ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะผลมันอาจจะไม่ออกอย่างที่เราวาดไว้ พระเจ้าอาจจะตอบคำอธิษฐานของเราว่าโอเค ได้เลยหรือไม่ได้หรือยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่ตอนนี้นะแล้วก็มันไม่ง่ายเลยที่เราจะยอมรับให้ยอมให้พระเจ้าควบคุมชีวิตของเราใช่ไหม แต่เราสามารถวางความคับข้องใจ นะคะ เราสามารถวางความกลัวความวิตกกังวลลงนะคะพี่น้องอย่าแบกไว้เพราะเรารู้ว่ามันไม่ควรจะแบกนะคะ พระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้ายังคงควบคุมอยู่ และแม้สิ่งเล็กน้อยที่สุดพระเจ้าก็ยังคุมอยู่ ผมของเราจะร่วงจากศีรษะสักเส้นหนึ่งพระเจ้าก็ยัง จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็อยู่ที่พระเจ้า จงวางใจพระเจ้าด้วยอะไรก็สุดใจของเจ้าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองและก็จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางนะ แล้วพระองค์ก็จะทรงกระทำให้วิถีของเราหลัก อยู่ในสุภาษิตบท3ข้อ5ถึง6นะคะพี่น้องลองไปไขค้นดูประการสุดท้ายที่5นะ ประการที่5ก็คือ อาจจะดูเหมือนว่าพระเจ้าเงียบไป แต่พระองค์กำลังทำงานผ่านการรอคอยของเรา พี่น้องวันนี้ถ้าพี่น้องให้กำลังใจตัวเองเรารู้สึกว่าเราอธิษฐานพระเจ้าทำไมเงียบเงียบพระองค์ยังไม่เห็นทำอะไรนะเรารู้สึกหวั่นไหวพี่น้องรักอาจดูเหมือนพระองค์เงียบแต่พระเจ้ากำลังทำงาน ในขณะที่เรารอคอยนั้นนะคะเราต้องมีความเชื่อ นะเราต้องมีความเชื่อในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็วส่งผลให้เราขาดความอดทนใช่ไหมเราไม่ชอบรอคอยทุกอย่างอาหารก็ฟาสต์ฟู้ดอย่างรวดเร็วนะใส่ไมโครเวฟแวบๆสมัยก่อนต้องตั้ง อะไรก่อเตาถ่านต้องนู่นต้องนี่ต้องรอคอยฝึกใจนะรอคอยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มนุษย์ไม่ค่อยจะรอคอยเพราะว่าทุกสิ่งต้องใจร้อนนะฮะเดินทางก็แต่ก่อน ไปด้วยเดินทางด้วยม้าบ้างด้วยเกวียนบ้างใช่ไหมฮะก็อาจจะช้าหน่อยใช่ไหมเดินด้วยเท้าบ้างนะแต่เดี๋ยวนี้เดินด้วยเครื่องบินโอ้หลายคนจึงไม่อยากรอคอยพี่น้องที่รักนะเราทำให้เราขาดความอดทน เราไม่ชอบที่จะรอเราต้องการคำตอบและต้องการสิ่งต่างๆแบบเสร็จเป็นเสร็จให้รวดเร็วแต่พระเจ้าทรงอดทน และมีวิธีการทำงานที่แตกต่างไปจากเราบ่อยครั้งพระเจ้าก็ให้เรารอมันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือยาวนาน ในช่วงเวลาเนี้ยเรามักจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยรู้สึกว่ามันแย่ลงไปอีกให้เรายึดมั่นในความรักของพระเจ้าวางใจในพระเจ้าลงประสงค์ในสิ่งที่ พระองค์ทรงทำเสมอและรู้ว่าพระองค์จะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่งใช่ไหมในโรมบทที่8ข้อ28นะคะบอกว่าพระองค์จะทรงโปรด พระองค์จะทรงช่วยคนที่รักพระองค์เนี่ยให้เกิดผลดีในทุกสิ่งคือใครคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องที่รักนะคะ มีบทความหนึ่งที่เขาได้เขียนเพื่อจะหนุนใจ นะคนที่กำลังรู้สึกท้อถอยบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อว่ามีดวงอาทิตย์แม้ว่ามันไม่ส่องแสง พี่น้องบางทีบางวันใช่ไหมเราเห็นเมฆครึ้มเต็มเลยทั้งวันไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์เลยแต่เราต้องเชื่อว่ามันมีดวงอาทิตย์ แม้มันเราไม่เห็นแสงมันก็ตามนะข้าพเจ้าเชื่อว่ายังมีความรัก แม้ว่าต้องเดียวดาย คือไม่ได้สัมผัสเดียวดายข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าแม้ว่าพระองค์ทรงเงียบงัน พระองค์ทรงเงียบไม่ได้ตรัสอะไรกับเราตราบใดที่ท้องฟ้ายังมีดวงอาทิตย์ส่องแสง และขึ้น ทุกๆเช้าตราบใดดวงจันทร์และดวงดาวยังทอแสงยามราตรีตราบใดท้องฟ้ายังมีเมฆและสายฝนโปรยปลาย ตราบใดดอกไม้ยังผลิดอกงดงามในทุกๆวัน ตราบใด นกยังบินได้ปลายังว่ายอยู่ในน้ำเสือยังล่าเหยื่ออยู่นะกวางก็ยังกินหญ้าสัตว์ทุกชนิดยังใช้ชีวิตปกติ ตราบใดเรายังมีลมหายใจ เรายังรู้สึกเจ็บเราร้องไห้ได้ เราหัวเราะได้ตราบนั้นแสดงว่าพระเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ และทรงสามารถดูแลเราได้อย่างดีต่อไปอย่างแน่นอน โยบบท12ข้อ9ถึง10บอกว่าสิ่งเหล่านี้ มีสิ่งใดที่ไม่ทราบว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงกระทำให้เป็นไปอย่างนั้น ชีวิตของสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ทั้งลมหายใจของมนุษย์ทั้งปวง โยบมีความเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งนะฮะอยู่ได้ดำรงอยู่ได้นะเพราะพระหัตถ์ของพระเจ้า ยังอยู่ในสิ่งเหล่านี้พี่น้องรักพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของท่านเช่นเดียวกันอธิษฐานด้วยกันนะคะขอบคุณพระองค์ที่ทรงโปรดเมตตาพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีชีวิตอยู่เพื่อจะเสริมสร้างกันและกันเพื่อจะหนุนใจกันและกันพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาโอ้พระองค์เจ้าข้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราจะมีความเชื่อร่วมกันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงแสนดีสถิตอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและเป็นกำลังที่เข้มแข็งของเราขอให้เราทั้งหลายทุกคนคิดให้ถูกต้องพระองค์เจ้าและรู้ว่า พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรักมั่นคงของพระองค์ไปจากชีวิตของเราและแม้ว่าโลกนี้จะคาดหวังความ perfect แต่พระเจ้าทรงคาดหวังกับชีวิตของเราอย่างที่พระองค์ทรงโปรดให้พระคริสต์มาเป็นความ สมบูรณ์แบบในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรที่เรารู้ว่าแม้ว่าวันนี้การทดลองจะหนักหนาสาหัสพระเจ้าก็ยังทรงทำกิจการงานของพระองค์อยู่ให้เราโฟกัส ชีวิตหรือสายตาของเราไปที่พระเจ้าพระองค์จะแม้หลายสิ่งไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิดพระเจ้าก็ยังทรงควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านั้นไว้และอาจดูเหมือนพระเจ้าเงียบไปในชีวิตของเราโอ้แต่เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังทรงทำกิจอัศจรรย์ผ่านช่วงเวลาแห่งการรอคอยขอพระเจ้าเมตตาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนรับความสุขความยินดีจากพระเจ้ามีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและลุกขึ้นทำกิจการงานต่ๆให้ตลอดวันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวันที่เป็นวันดีที่พระเจ้าทรงประทานไปให้กับเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอความ สุขความยินดีความสำเร็จสิ่งดีๆทั้งหลายเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนงานรับใช้ทุกอย่างรับการเจิมชีวิตทุกชีวิตได้รับการสัมผัสแตะต้องได้รับการทรงนำจากพระเจ้าและขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ